สวัสดีนะคะ ชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View ค่ะ คลิปในวันนี้เนาะก็จะมีทั้งคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะ จะบอกว่านกทำคลิปฉิวเฉียดมากเลย เพราะว่าวันนี้ก็คือวันที่ลงก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งทุกคน ช่วงนี้งานเยอะมาก แล้วก็ นกค่อนข้างแบบ carry งานได้ยากจริงๆอะค่ะ ก็เลย คลิปเนี้ย <laughs> น่าจะเป็นคลิปที่ทำก่อนล่วงหน้าที่จะลงวันหนึ่งนะคะ ก็คือลงวันพรุ่งนี้คือวันพุธเนาะ มาเริ่มกันชาวราศีธนูความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นไงบ้าง อุ้ยคุณใช้สมองมากกว่าหัวใจกับการมีความรัก นกว่าบางคนคุณมีกำแพงด้วยซ้ำค่ะ ในเรื่องของความรักก็คือคุณไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในเรื่องความรักคุณง่ายๆแน่นอน บางคนคุณมีแผลในใจ คุณมีปมในใจ มีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าฉันมองหาสิ่งที่ดีที่สุด ใช่ที่สุด คนที่ตอบโจทย์ที่สุดกับชีวิตฉันในเรื่องความรัก ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะชาวธนู ชาวธนูเดือนนี้เนี่ยมีคนลองของนะคะ เดือนนี้คุณมีแนวโน้มที่จะเจอใครบางคนที่เป็นคนอายุน้อย ทรงเขาเนี่ยเหมือนเป็นคนดีเลย ดูจะเป็นคนที่แสนดีแสนดี แล้วก็ดูเป็นโอกาสที่เข้ามาในชีวิต แต่ชาวราศีธนูค่ะ ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นค่ะ คนคนนี้เขามากับความทริกกี้ พูดเรื่องจริงและพูดไม่หมด เรามาดูกันดีกว่าว่าคนคนนี้เขาเป็นใครกันนะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาอาจจะมีช่องทางในการจับตาดูชีวิตคุณผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าโลกออนไลน์ คุณเป็นคนที่ดูแบบเขาอาจจะจับตาดูคุณมาสักระยะแล้ว แอบดูคุณมาสักระยะแล้ว คนนี้เป็นคนคุยเก่งมากเลยค่ะ คำพูดคำจาเขาแบบคารมดีสุดๆ แล้วก็เป็นคนปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นคนร่าเริง เป็นคนสดใส ทีนี้มาดูกันว่าเขาทริกกี้อะไรคุณเหรอคะ ชาวราศีธนู หลายอย่างเลยอะ <laughs> ทั้งหนึ่ง เรื่องโปรไฟล์ความมั่นคงหน้าที่การงานในชีวิตเขา เขาก็ไม่ได้พูดเรื่องจริงกับคุณทั้งหมดค่ะ สอง เรื่อง status ทางความรัก เขาก็ไม่ได้พูดเรื่องจริงกับคุณทั้งหมด คืออาจจะมีแฟนแล้ว หรือมีความรักที่จริงจังแล้วก็ได้ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแล้วเข้ามาในชีวิตคุณทำไม อย่างแรกนกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ หรือเขาเป็นคนที่ถูกกำหนดไว้ว่าจะต้องเข้ามาในชีวิตคุณ อย่างที่สองเขาชอบคุณค่ะ อันนี้ก็ไม่ fake news เขาก็ชอบคุณจริงๆ สนใจในตัวคุณจริงๆ แล้วก็อยากเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าแล้วเป็นยังไงบ้าง เอาคำอะค่ะ นกว่าเซนส์หรือว่าสัญชาตญาณของชาวราศีธนู บอกได้ว่าคนคนนี้ แปลกๆ ใจนกนะ นกรู้สึกว่าคุณชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่ะ คือคุณก็ให้เขา action ไปอ่ะ คุณไปฝ่ายตั้งรับ แต่ประเด็นคือนกว่าคุณไม่ลงใจให้เขาเลย แล้วก็คุณน่าจะปรึกษาเรื่องของเขา หรือว่าคุยเรื่องของเขากับบริวารหรือกับ connection ในชีวิตที่เยอะมาก เอาเป็นว่านกว่าคุณสืบ คุณไม่ปล่อยผ่านแน่นอนค่ะ สืบแน่นอน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขา ตุล มังกร พฤษภ กัน มังกร ขอดูไพ่อามิราหน่อย บอกแล้วว่าเขาน่าจะอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้ว อาจจะมีโซเชียลมีเดีย หรือว่าอาจจะมีช่องทางในการส่องจับตาดูชีวิตคุณมาสักระยะแล้ว โอ้โห คนนี้เป็นคนใหม่แน่นอน ไม่ใช่คนเก่า หมายถึงว่าแบบไม่เคยคุยกันมาก่อน ไม่เคยเดทกันมาก่อน ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลค่ะ W Y C Cat Man แล้วก็ A Angel ก็ลองไปดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศหรือมูดในเรื่องของความสัมพันธ์จะเป็นยังไง แต่นกว่ามันก็แอบนิดนึงอ่ะ อาจจะทำให้คุณอยู่ในสภาวะของความที่แบบ จะ work จริงๆหรอ จะโอเคจริงๆหรอ คุณตังหงิดตังหงิด แล้วนกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้รู้ทั้งหมดในเดือนนี้ แต่มีความระแคะระคายบ้างในบางเรื่อง ชาวธนูคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มีคนหนึ่งที่ใส่ความพยายามกับความรักครั้งนี้มากๆ ส่วนอีกคนหนึ่งค่ะ ก็อยู่กับปัจจุบันน่ะ ก็ดูไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นเรื่องของเวลา คุณสม่ำเสมอ take care แล้วก็ดูแลคนคนนี้หนักมากๆค่ะ คุณจริงจัง นึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณซีเรียส คุณจริงจัง ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะชาวราศีธนู ในเดือนนี้เนี่ย นงไม่แน่ใจเหมือนคุณอาจจะขอเขาคบหรือเปล่า อาจจะขอคบ ขอพัฒนาความสัมพันธ์ ขอก้าวความรักไปอีกขั้น แต่ประเด็นคือคำตอบที่ได้รับมานะคะ มันแอบทำให้คุณรู้สึกว่า โอเค เขาก็อาจจะบอกว่าเขารู้สึกดีกับคุณ แต่เขาก็บอกคุณเหมือนกันค่ะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะคบ ถ้าคบเนี่ยเขาต้องเปิดตัวแน่นอน ถ้าคบเนี่ยเขาต้องชัดเจนแน่นอน แต่ประเด็นคือตอนนี้เขายังไม่พร้อม คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุย คือมันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้ คุณชอบเขา รู้สึกดีกับเขา แล้วคุณก็รู้สึกด้วยว่า ถ้าคุณปล่อยโอกาสนี้ไป หรือปล่อยความรักนี้ไป คุณคงเสียดายเขามากๆ โอกาสที่ดีขนาดนี้ มันไม่น่าจะเข้ามาในชีวิตคุณได้บ่อยๆ ทีนี้มาดูกันเขารู้สึกไงกับคุณค่ะ เขาประเมินข้อดีแล้วก็ข้อเสียในความรักครั้งนี้ค่ะ เยอะมากๆจริงๆ เขายังไม่พร้อมที่จะคบกับคุณจริงๆ เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่า โอเค จุดที่เป็นในตอนนี้มันก็ดี แล้วเขาก็ดูไม่เหนื่อยกับความรักครั้งนี้มากจนเกินไป ถ้ามันใช่จริงๆ เขาจะไม่เอะ แต่ตอนนี้เขายังเอะอยู่ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ามันใช่ ในเดือนนี้เขาจะทำยังไงกับคุณนะคะ คือเขาก็ชัดเจนนะ เอาจริงๆ ตอนที่คุณพูดว่าคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์หรืออยากคบอะ เขาก็ตอบแบบที่รักษาน้ำใจคุณมากๆเลยแหละ แล้วก็ยังอยากรักษาคุณไว้ในชีวิตมากๆเลยแหละ แต่ประเด็นคือสุดท้ายคำตอบมันก็คือไม่คบอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะอ้อมแบบดาวอังคารขนาดไหน อ้อมโลกขนาดไหน แต่สุดท้ายคำตอบแบบ conclusion เลยอะมันคือไม่คบ คุณนะคะ โห นกว่ามันแอบแบบ โลกถล่มประมาณนึงสำหรับคุณ เพราะคุณก็คงคิดมาแล้วล่ะ แล้วคุณก็รวบรวมความกล้ามากๆค่ะในการพูดประโยคนี้ หรือในการสื่อสารเรื่องนี้กับเขา ทีเนี้ยประเด็นคือพอคุณได้ยินอะไรแบบนี้มันก็แอบทำให้คุณช็อก แล้วก็เกินความคาดคิด คุณคิดว่าเขาโอเคแล้ว คุณคิดว่าเขาให้โอกาสคุณมากๆแล้ว คุณคิดว่าเขาคงอยากไปต่อกับความรักในครั้งนี้แล้วอะ เขา เอาคำเป็นไงดีกว่า ชาวราศีธนู คุณก็ยังอยู่กับความสัมพันธ์นี้ต่อแหละ แต่อยู่แบบเซ็งๆ ทำไงได้อ่ะ คือคำตอบเขามันก็ไม่เชิงว่าเขาไม่อะไรกับคุณเลย ถ้าเขาตอบว่าเขาไม่รู้สึกอะไรกับคุณเลย ไม่มีความรู้สึกตรงนั้นเลย ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ มันก็จะเป็นอีกเวนึงใช่ไหม แต่มันยังมีเนี่ยสิ มันยังมีความรู้สึกอยู่ตรงนั้นค่ะ มันยังมี vibe ของโมเมนต์ดีๆ มันยังมี vibe ของความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าถามในมุมนกนะ ก็เลยทำให้เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงแล้วกัน ให้คุณยังอยู่กับความสัมพันธ์นี้ ไพ่อามิราออกมาบอกว่าคุณสองคนเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงอาจจะอายุน้อยกว่าเขา บางคนคุณไปเดทด้วยกันบ่อย ใช้เวลาด้วยกันบ่อย อยู่ด้วยกันบ่อย แต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันมีส่วนที่เหมือนกันมากๆนะ แต่ก็มีส่วนที่ต่างกันมากๆเหมือนกัน ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล A Angel L Love แล้วก็ H House นะคะ Sadness บอกแล้วว่าถ้าคุณขอเขาคบในเดือนนี้ยังไงเขาก็ไม่คบ แต่นกว่ามันก็คงเป็นเหตุผลของเขาแหละ เขาก็มีเหตุผลจริงๆอะค่ะที่ไม่พร้อมที่จะก้าวความสัมพันธ์นี้ไปอีกขั้นก็เขายังไม่พร้อมจริงๆ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณไหมกับเขานะคะ ธนูกุม มิถุน อุ้ยแต่จริงๆถ้าประโยคนี้ออกมาจากราศีกุมกับมิถุนก็ไม่แปลกใจอะไร เพราะว่าก็เป็นราศีที่ตรงทั้งคู่ อ่ะมากันต่อค่ะ คนมีคู่ดีกว่าเนาะชาวราศีธนูความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตค่ะ บางคนครอบครัวเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจนมากเกินไป เรานึกว่าการที่ครอบครัวเข้ามามีบทบาทเนี่ยมันทำให้คนอึดอัด ไม่แน่ใจว่าฝั่งคุณอึดอัดหรือฝั่งเขาอึดอัดแต่เอาเป็นว่าเขาอึดอัดค่ะแบบใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์อึดอัดแล้วพูดออกมาแล้วด้วยนะว่า อึดอัด ในเดือนนี้อะค่ะเดือนพฤศจิกา เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะมีเรื่องให้งอนกันแรงมากค่ะ ประเด็นคือคุณมีความลับต่อกัน คุณมีความลับต่อคู่เอาสมมุติว่าเป็นคุณละกันมันเป็นไวซ์เวอร์ซ่ามันสลับกันได้ทีนี้ความลับที่คุณมีให้กับคู่ของคุณนะคะ ประเด็นก็คือคู่คุณเขารู้ว่าคุณมีความลับกับเขาแต่เขายังไม่รู้ว่าความลับนั้นคืออะไรแต่เอาเป็นว่าเขารู้ว่าคุณโกหก มาดูกัน โอ้แต่ละราศีฉันจะเป็นลม คุณรู้สึกไงคู่คุณคุณรักเขา คุณน่ะมักจะหากิจกรรมใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆทำร่วมกันในความสัมพันธ์เสมอ คุณเลือกแล้วว่ายังไงคุณก็อยากให้เป็นคนนี้คุณซีเรียสคุณจริงจังแล้วคุณก็อยากใช้ความดีกับความรักครั้งนี้หรือใช้ความดีในการประคองความรักครั้งนี้ คุณ ไม่รู้จริงๆค่ะว่าอนาคตกับความรักครั้งนี้จะไปยังไงแต่ว่าคุณ มักคิดอะไรใหม่ๆเสมอเพื่อที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันรอด เขารู้สึกไงคุณ เขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยทำหน้าที่ของความเป็นคนรักที่ดีขนาดนั้น คือเขาเห็นนะว่าคุณรักเขา แต่ว่าเขาก็เห็นเหมือนกันค่ะว่าหลายๆครั้งคุณก็โฟกัสแต่เพื่อนหรือหลายๆครั้งคุณก็โฟกัสกับความต้องการของตัวคุณเองจนคุณลืมคิดไปและลืมถามไปว่าสิ่งที่คุณอยากให้เขาอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือเปล่าจริงๆเขาอาจจะได้ต้องการสิ่งที่ง่ายมากๆก็คือเวลาจากคุณก็ได้อาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งของอะไรเลยก็ได้ ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ ในเดือนนี้นกว่าเขาโคตรเซ็งเลยเพราะเขาจับได้ว่าคุณโกหก แต่ประเด็นคือเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่มันซ่อนอยู่ภายใต้การโกหกมันคือเรื่องอะไร เอาง่ายๆนกว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะโกหกเขาเรื่องบางเรื่องแต่ ประเด็นคือเขารู้นะว่าคุณโกหกแล้วคุณก็ไม่ยอมรับด้วย ใช้คำว่าอะไรดีไม่บอกความจริงอะ คุณกลัวว่าถ้าบอกความจริงไปนะทะเลาะกันแน่นอนมีปัญหากันแน่นอน แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคู่คุณน่ะเขาฉลาด แล้วคุณลืมไปหรือเปล่าว่าคู่คุณน่ะเขาก็มี connection ของคนในชีวิตที่พร้อมจะช่วยเขาสืบเหมือนกัน แล้วนกรู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ย การที่คุณโกหกเนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งที่ ดีเลย <laughs> โอเคโกหกมันก็เป็นเรื่องไม่ดีแหละ แต่ประเด็นคือจังหวะมันแอบไม่ดีมากๆประมาณหนึ่ง เอาคำเป็นไงบ้างคะ โอ้ย เขาผิดหวังแน่ แล้วนึกว่าเขาก็เสียใจกับการที่คุณโกหกเขา หรือการที่คุณไม่พูดเรื่องจริงกับเขา แต่ประเด็นคือเขาอะ ก็รู้ว่ายังไงก็ง้างปากคุณไม่ได้แน่ๆ หรือยังไงก็ให้คุณพูดมันออกมาไม่ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องสืบ ไพ่อามิราเซลอนออกมาบอกว่ายังไงบ้างคะ เดือนนี้เขายังไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณปิดไว้อะมันคืออะไร เดือนนี้ยังไงเขาก็ไม่รู้แน่นอน นกบอกเลย เดือนนี้ไม่รู้ แต่เดือนอื่นไม่รู้นะ ว่ารู้หรือยัง ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลดี Daniel L Love S House D A Angel ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภกันมังกร เมษสิงห์ธนู แล้วก็เมษค่ะ ของคุณเมษกับเขานะ ขอไพ่หน่อย โอ้ย ระวังรูปหลุด หรือว่าระวังว่าคุณจะมีภาพถ่ายบางอย่าง หรือว่าระวังว่ามันจะมีการแบบ นกว่ามันเป็นภาพบางอย่าง แต่บอกเลยว่าเขาอะไม่ได้ตัวหัวเดียวกระเทียมลีบ เขามีเพื่อน <laughs> เขามี connection ในชีวิตที่พร้อมที่จะช่วยเขา เพราะฉะนั้นการที่คุณจะโกหกเขาอะ เป็นสิ่งที่คิดผิดมากๆ แล้วนกบอกเลยว่ามันโป๊ะแน่นอนในอนาคต จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาวราศีธนูมันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้ ที่นกพูดอยู่เนี่ย ชาวราศีธนูอาจจะบอกว่า พี่นก หนูต่างหากค่ะ หนูต่างหากที่โดนเขาโกหก ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะคะ โอเค ทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Birdeyeview เดี๋ยวเราเจอกันทุกจันทร์พุธเสาร์วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ